หากเอาปัญหาการศึกษาของประเทศไทยทั้งประเทศเป็นตัวตั้ง ระดับปัญหาจะใหญ่มาก และเป็นไปได้ยากที่จะแก้ไขให้ประสบผลสำเร็จ แต่หากลองนำปัญหาลงมาย่อยในระดับจังหวัด ในระดับท้องถิ่น ปัญหาย่อมเล็กลง และมองเห็นทางออกที่สามารถปฏิรูปการศึกษาให้เกิดผลสำเร็จได้ สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สสค.และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.จึงจัดเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 33 นำกรณีศึกษาจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดลำปาง ที่เริ่มต้นปฏิรูปการศึกษาด้วยการใช้พื้นที่เป็นฐาน ให้ผู้เข้าร่วมเสวนาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งทั้งสองกรณีศึกษาได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว. จังหวัดสุโขทัยเป็นเมืองที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทย จากผลการประเมินการอ่านของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ระหว่างปี 2551 ถึง 2553 พบว่ามีนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านร้อยละ 12.96 12.53 และ 4.31 ตามลำดับ ส่วนจำนวนนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเขียนคิดเป็นร้อยละ 14.90 15.11 และ 13.93 ตามลำดับ นอกจากนี้ยังพบว่าคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยในระดับเขตพื้นที่ปี 2553 มีคะแนนเฉลี่ยน้อยกว่าระดับประเทศถึงร้อยละ 1.72 ด้วยสาเหตุดังกล่าว จังหวัดสุโขทัยจึงตั้งเป้าหมายยกระดับการศึกษาจบป.3 อ่านออกเขียนได้ทุกคน เพราะเชื่อว่าการอ่านออกเขียนได้คือเครื่องมือสำคัญในการแสวงหาความรู้พื้นฐาน โดยสพป.สุโขทัยเขต 2 ได้เชิญชวนผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษามาสร้างเป้าหมายร่วมกัน ดำเนินการทุกรูปแบบเพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ตลอดจนสร้างพันธสัญญาร่วมกัน พร้อมทั้งกำหนดเป็นนโยบายขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษาวิชาภาษาไทย
ปรับวิธีการสอน อ่านภาษาไทยใหม่ โดยใช้ย้อนยุคไปประมาณหลักสูตร 03 นะครับ ประเด็นที่ 2 ได้บอกให้โรงเรียนเพิ่มชั่วโมงเรียนภาษาไทยในประถมศึกษาปีที่ 1 2 3 ซึ่งหลักสูตรแกนกลางณปัจจุบันนี้ให้เด็กนักเรียนเรียนภาษาไทยวันละ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ผมเลยบอกกับคุณครูว่าคุณไปเพิ่มชั่วโมงเรียน ทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ก่อนนะครับโรงเรียนก็ปรับชั่วโมงได้ ประเด็นต่อมานี้เน้นบอกว่า ไม่แยกครูออกจากเด็กนักเรียนในวันเปิดทำการนะครับ หมายความว่าการพัฒนาครูการประชุมอบรมทั้งหลายเนี่ย ขอเป็นปิดภาคเรียน หรือวันเสาร์อาทิตย์ นะครับเพราะเราค้นพบว่า ถ้าเปิดภาคเรียนเนี่ยเขตพื้นที่ก็เชิญครูมาอบรมเขตต้องการพัฒนาครูเขตต้องการเพราะเขตต้องการศึกษาที่ต้องการ ไม่ได้ครูต้องการนะครับผมเลยบอกว่าการพัฒนาครูต้องเกิดจากความต้องการของคุณครูรวมทั้งการพัฒนาต้องเป็นช่วงปิดภาคเรียนหรือเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เวลาที่เหลือให้ครูเขาอยู่กับ เด็กนักเรียนให้เขาจัดการเรียนรู้ไปนะครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี กล่าวชื่นชมจังหวัดสุโขทัยที่มุ่งเน้นพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ เพราะการปฏิรูปสังคมไทยให้เป็นสังคมการอ่านจะทำให้คนมีสติปัญญาและศีลธรรม ดังนั้นควรขยายให้เต็มพื้นที่และส่งเสริมให้มีการอ่านในหมู่บ้านในชุมชนด้วย
การที่ ส่งเสริมการอ่านเนี่ยสำคัญนะฮะ ก็อยากจะ ส่งเสริมเชียร์สุโขทัยเนี่ย ให้ทำเรื่องนี้ให้ยิ่งขึ้น และกล้าประกาศว่า สุโขทัยเป็นจังหวัดแห่งการอ่าน เอาทั้งจังหวัดเลยให้คนเห็นเป็นตัวอย่างและเห็นว่ามันดียังไงบ้าง
ขณะที่จังหวัดลำปางจัดการปฏิรูปการศึกษาด้วยตนเอง โดยยุทธศาสตร์ใช้โรงเรียนขนาดกลางเพื่อลดช่องว่างคุณภาพสถานศึกษา โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้รับการสนับสนุนจากสกว สสส และสสค ทำโครงการวิจัยพัฒนากลไกข้อมูลกระบวนการเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของคุณภาพสถานศึกษาขนาดกลางในจังหวัดลำปาง ซึ่งจากการทำวิจัยและจัดเวทีพูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของทั้งจังหวัด อาทิ เครือข่ายครูในโรงเรียน มหาวิทยาลัย และภาคประชาสังคม ทำให้ทราบว่าปัญหาสำคัญด้านคุณภาพการศึกษาของเด็กและเยาวชนของจังหวัด คือความเหลื่อมล้ำเรื่องคุณภาพสถานศึกษา
ถ้าเราจะยกระดับคุณภาพหรือความเหลื่อมล้ำของสถานศึกษาที่เรามองไปที่ ทรัพยากรที่ไม่เท่าเทียมกันที่เป็นปัจจัยต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กและคุณลักษณะของผู้เรียนเนี่ยนะเรามองว่าถ้าเราไปขับเคลื่อนใน 19 โรงเรียนเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่มันอยู่แค่ 4% เนี่ยมีพื้นที่ไม่มากนักแต่ว่าผลกระทบนี่เท่ากับที่เราไปขับเคลื่อนกับที่โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย 99 โรงเรียนนะอันนี้ก็เป็นจุดอันหนึ่งแล้วเราก็ไปสังเกตว่าทั้งโรงเรียนทั้งใน 19 โรงเรียนของรัฐเนี่ยเราพบว่ามีลักษณะพิเศษอันหนึ่งเป็นโรงเรียนที่รับผิดชอบเด็กที่มาจากหลากหลายพื้นที่ นะครับ บางโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำตำบลบางโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ นะครับแล้วก็บางโรงเรียนเป็นโรงเรียนในเขตเทศบาลนครแต่เป็นเด็กนอกเขตพื้นที่เด็กต่างจังหวัดเข้ามาเรียนอันนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าเรามาขับเคลื่อนในกลุ่มตรงนี้เราก็จะมุ่งเป้าไปสู่เด็กที่หลากหลาย ในช่วง3 เดือนนี้เราก็คงได้แค่เริ่มก่อรูป คณะที่จะทำงานคนที่จะมีใจทำงานแล้วก็พยายามให้เห็นเป้าแล้วเรามีเวทีบ่อยๆขึ้นแล้วก็ฉายภาพให้เห็นขึ้นมากขึ้นแล้วก็การเกาะกลุ่มกันกับข้อมูลก็จะเริ่มที่จะพัฒนาไปแล้วก็กลไกก็พัฒนาไปโดยที่ทางราชภัฏลำปางหรือว่าทีมงานวิจัยจะเป็นแค่ตัวเชื่อมประสานให้ทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมกัน
ด้านนายเกินศักดิ์ศรีสวย นักวิจัยสกว.ผู้ดูแลโครงการ ABE ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เป้าหมายของโครงการวิจัย คือให้เกิดกลไกการทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ ซึ่งมีโจทย์ใหญ่คือ จะทำอย่างไรให้เกิดวัฒนธรรมความร่วมมือ เพื่อจัดการตนเอง และร่วมกันทำงาน โดยหวังว่าภายใน 2 ปี จะมีคณะทำงานในพื้นที่ เพื่อเป็นต้นแบบขยายผลไปยังที่อื่น
เป้าหมายหลังจากจบโครงการ 2 ปีแล้ว เราหวังว่าจะมี คณะทำงานในพื้นที่ ที่เป็นรูปแบบและเป็นตัวอย่างให้กับการขยายผลไปยังที่อื่นนะครับ แต่ความเชื่อ ในพื้นฐานที่เราคือการศึกษามันไม่ใช่บะหมี่สำเร็จรูปอะครับ ที่ทุกที่จะฉีกน้ำร้อนและรับรสชาติเดียวกันนะครับ ทุกที่มีอาหารอร่อยของตัวเอง มีทุนที่สะสมในพื้นที่ของตัวเองอยู่ที่ว่าคนในพื้นที่จะดึงขึ้นมาแล้วทำยังไงว่าให้เห็นคุณค่าตัวนั้น แล้วก็ไม่ไปกินบะหมี่สำเร็จรูปเหมือนกันนะครับทำยังไงถึงจะตอบโจทย์ในพื้นที่ได้ แล้วก็ลูปของความสำเร็จก็คือสุดท้ายกลุ่มเด็กการศึกษาที่จะพัฒนาเนี่ยเขาก็จะกลับมาพัฒนาบ้านเขาเอง หรือเขาเป็นคนดีคนเก่งเขาก็จะมาช่วยเหลือประเทศ
หลังจากการนำเสนอกรณีตัวอย่าง ผู้เข้าร่วมเสวนาได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่ชื่นชมและสนับสนุนให้พื้นที่จัดการตนเอง ทั้งสองพื้นที่เดินหน้าและเร่งขยายผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสาร ประธานคณะกรรมการบริหารแผนสสส.เสนอแนะให้จังหวัดสุโขทัยมองบริบทการอ่านในเชิงที่กว้างขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปฐมวัยซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะปลูกฝังการอ่าน นอกจากการส่งเสริมให้อ่านแล้ว ก็ควรเพิ่มคุณภาพการอ่าน ว่าควรอ่านอะไร ขณะเดียวกันให้จังหวัดลำปาง พยายามเชื่อมโยงระบบการศึกษาหลายระบบเข้าด้วยกันเพื่อความต่อเนื่อง
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดึงเอาพลังของโรงเรียนจากทุกสังกัดมาร่วมกันได้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดการเชื่อมโยงสองเชื่อมโยง หนึ่งก็คือเชื่อมโยงระหว่างระบบ สองคือเชื่อมโยงภายในระบบเดียวกันเชื่อมโยงระหว่างระบบเช่นไรครับเช่นจากปฐมวัย คือถ้าเราร่วมมือกับท้องถิ่นนะครับจากปฐมวัยมาสู่ประถม นะมันจะได้เกิดการเชื่อมโยงเช่นเด็กควรจะไปในโรงเรียนที่ควรไป ไม่ควรจะต้องเดินทางไกลมากเกินไปใช่ไหมนี่เกิดการเชื่อมโยงแล้วสองเกิดการเชื่อมโยงระหว่างประถมกับมัธยมเช่นกรณีที่โรงเรียนเสริมงามทำก็คือว่ายุบขยายโอกาสที่ไม่จำเป็นเพราะตอนนี้ไม่ในพื้นที่ตรงนั้นไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำให้ เด็กก็เรียนมัธยมในพื้นที่ตรงนั้นที่มีความเข้มแข็งขึ้น
ด้านดร.ประวิทย์ เอราวัณ อาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามกล่าวว่าขบวนการการพัฒนาครูที่ผ่านมาล้มเหลว เพราะเป็นการดึงครูออกจากห้องเรียน เป็นการพัฒนาครูในเชิงความรู้มากกว่าเพิ่มความสามารถในการสอนเด็ก ดังนั้นสุโขทัยเดินมาถูกทางแล้ว แต่จะหยิบสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนออกมาถอดบทเรียนอย่างไร ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู จนนำไปสู่การพัฒนาครูได้ สอดคล้องกับศาสตราจารย์ดร.สุมาลี ตั้งประดับกุล กรรมการปฏิรูปหลักสูตรมหาวิทยาลัยมหิดล ให้ข้อคิดเห็นว่าโจทย์ของจังหวัดลำปางยังไม่ชัด ในประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำ เพราะความเหลื่อมล้ำมีหลายประเภท ควรชี้ให้ชัดว่าเป็นประเด็นอะไร เช่น สังคม เศรษฐกิจ และควรปลูกฝังการผลิตครูที่มีคุณภาพ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ขณะที่ดร.ดิเรก พรศรีมา อดีตประธานคณะกรรมการครุสภา ขอให้จังหวัดลำปางไปศึกษาการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาว่าหลักสูตรควรเป็นอย่างไร ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนมากที่สุด ศาสตราจารย์กิตติคุณสุมนอมรวิวัฒน์กล่าวปิดท้ายการเสวนา การพูดคุยแลกเปลี่ยนจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดี พร้อมเสนอแนะให้ทั้งสองกรณีศึกษาถอดเป็นบทเรียนเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไป
จุดเด่นของสุโขทัยก็คือบัญชีคำที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา การประกาศนโยบายเดียวกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็คือรบให้ชนะ เพื่อเปิดประตูสู่การเรียนรู้ และถ้าจะรบชนะได้ก็ต้องอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ส่วนลำปางนั้นเนี่ยก็เป็นมรดกตกทอดมาจากแอเลนตกทอดมาจากเพาะพันธุ์ปัญญา ตกทอดมาจากยุววิจัย แล้วตอนนี้ก็มาพัฒนาเชิงพื้นที่ โจทย์ของลำปางเนี่ยเป็นโจทย์ของการทำงานร่วมกัน ทำงานแก้ตอบปัญโจทย์ตอบปัญหาตอบโจทย์ร่วมกัน แล้วก็ได้คำตอบบูรณาการที่เห็นประจักษ์ คือจะต้องทำงานดิ่งเดี่ยวไปที่คุณภาพของเด็ก คือที่จริงท่านเน้นตรงนี้นะเท่าที่รายงานเนี่ย แต่ไม่ได้พูดชัดเท่านั้นเองนะฮะทีนี้คุณภาพของการศึกษาคือคุณภาพของเด็ก แต่ที่ประทับใจมากคือเวทีกลาง ของอำเภอเสริมงาม ซึ่ง จัดการศึกษาเอง แล้วปฏิรูปเอง คุณปฏิรูปเองนะ ปฏิรูปโครงสร้างเลย ของอำเภอเสริมงามที่จัดการศึกษาทั้งหมด เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าลำปางจัดสภาการศึกษาขึ้นมา ก็จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ในเรื่องการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ ก็ฝากสกวไว้ด้วยว่าอาจจะต้องทำ lesson learn นะคะคือทำบทเรียนเนี่ยของลำปางของจันทบุรีของจังหวัดที่เริ่มนำร่องนี้นะคะ